นานมาแล้วที่ข้าชอบบทกวีเรื่องหนึ่ง
ว่ายังไง
บรรยายถึงเรื่องที่เราตื่นขึ้น อาจจะต้องเผชิญเรื่องราวที่แตกต่าง เหมือนเป็นการเตือนให้เราเตรียมพร้อมกับทุกเรื่องที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งบทกวีได้เล่าว่า
ว่ายังไง
เช้าบางเช้าแตกต่างจากบางเช้า กาแฟใหม่ถ้วยเก่าเราชงใหม่ ข่าวบางข่าวบางเช้าเศร้าเกินไป ใจบางใจบางเช้าเศร้ากว่านั้น
อืม
เช้าบางเช้าแดดฉายกว่าหลายเช้า ตะวันเก่าฉายช่วงห้วงกาลใหม่ เช้าบางเช้าแดดอ่อนร้อนเกินไป ใจบางใจบางเช้าหนาวในร้อน
อือฮึ
เช้าบางเช้าแตกต่างจากบางเช้า กาแฟใหม่ถ้วยเก่าเราชงใหม่ เช้าบางเช้าบางหนหวานข้นไป กลับบางเช้าไม่เข้าใจไยขมนัก
อืม
ช่วยกด
Like.
และ
Subscribe.
ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ